ครับสวัสดีครับผม Mr.ratthanawat Putthajan นะครับหรือว่าดร.โจบริษัทไทยคิงมอเตอร์อินโนเวชั่นนะครับวันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่เราจะได้มา คุยเรื่องข้อกฎหมายของรถสามล้อนะครับวันนี้เพราะว่า ผมได้รับ คำปรึกษาหรือคำขอคำปรึกษาหรือปรึกษาหารือนะครับทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะครับอย่างนี้ครับเบื้องต้น ก่อนที่เราจะไปเนื้อหาหรือว่าคำถาม หลายๆคำถามทั่วประเทศของวงการรถสามล้อบ้านเรานะครับผมวันนี้คลิปแรกผมขออนุญาตคุยแค่เรื่อง ข้อกฎหมาย ราชกิจจาหรือว่า กฤษฎีกาหรือว่าข้อบัญญัติของรถสามล้อนะครับอย่างนี้ครับวันนี้ครับ เราเริ่มต้น จาก ข้อกฎหมายตัวนี้ กฎกระทรวง ฉบับที่ 9 พ.ศ. 2535 ออกความในพระราชบัญญัติรถยนต์ 2522 นะครับ อันนี้ของสามล้อนะฮะอันนี้ของสามล้อมันพัวพันมาจนถึงปัจจุบัน ผมจะคุยแบบสรุปนะครับว่า เมื่อปี 2522 เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับวงการรถสามล้อ มันมีอยู่ 2 ประเด็นรถรย8รถรับจ้างสาธารณะกับรถสามล้อรย4ที่เป็นส่วนบุคคลนะครับ รถสามล้อส่วนบุคคลเขาบอกว่าให้งดรับจดทะเบียนรถสามล้อและรถสามล้อส่วนบุคคล ให้งดรับจดทะเบียนรถสามล้อรับจ้าง และรถยนต์สามล้อส่วนบุคคลในเขตกรุงเทพและในเขตจังหวัดอื่นทุกจังหวัด มันมี ข้อมูล มันมี การเขียนเพิ่มเติมในบรรทัดท้ายว่าการผ่อนผันการงดรับจดทะเบียนรถรับจ้างและรถยนต์สามล้อส่วนบุคคล ตามเว้นวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขของกระทรวงคมนาคม โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาอันนี้คือส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าเป็นรถสรุปนะแต่ถ้าเป็นรถ รับจ้าง หรือรย8ป้ายเหลืองนะครับจริงๆข้อมูลมันมีอยู่ประมาณ44จังหวัดอีก3จังหวัดอีก33จังหวัดไม่มีนะครับในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2522 จนถึงปัจจุบัน 44 จังหวัดเนี่ยคือได้รับอนุญาตให้มีรถ3ล้อ รับจ้าง จังหวัดอะไรเนี่ยเดี๋ยว เราค่อยมาคุยกัน ทีหลังนะครับ อีก33จังหวัดไม่มี นะครับอันนี้เดี๋ยวผมแจ้งในคลิปต่อไปนะครับเราเอาข้อกฎหมายก่อน เนี่ยครับมันเป็นข้อกฎหมายตั้งแต่ปี 2522 มาที่เขาเขียนมานะครับผมจะอ้างอิงตัวนี้ก่อนนะครับว่า รถรับจ้างเนี่ยไม่สามารถจดหรือเพิ่มได้ในประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2522 จนถึงปัจจุบันนะครับผมเกิดพ.ศ. 2524 กฎหมายนี้ผมเห็น 2522 แก่กว่าผม 2 ปี นะครับก็อายุตอนนี้ก็อยู่4กฎหมายนะกฎหมายอยู่44หรือ45นะครับ สรุปว่า รถ3ล้อไม่สามารถเพิ่มได้ในบ้านเรานะ แต่มันมีครับข้อที่3ว่าให้รถรับ มันมีจริงๆมันมีต่อของรถส่วนบุคคลนะอันนี้มาถึงส่วนบุคคลนะครับว่ารถส่วนบุคคลเนี่ย สามารถ จดทะเบียนได้ ต้องแยกประเด็นนะครับว่าเมื่อกี้เราคุยรย.8นะตอนนี้เรากลับมารย.4รย.4มันมีเงื่อนไขในข้อกฎหมายตัวนี้ครับผมคุยแบบบทสรุปนะว่า มันมีเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการผ่อนผันการงดรับจดทะเบียนรถ3ล้อส่วนบุคคลนะ จริงๆมันมี ฉบับเดิมอยู่มันมีฉบับเก่าอยู่ตอนนั้นเราเป็นสมาคมรถ3ล้อส่วนบุคคลและมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ไปร้องเรียนกับท่านออมสินชีวพฤกษ์นะครับแล้วก็ตอนนั้นท่าน สนิทพรหมวงศ์เป็นอธิบดีของกรมการขนส่งแล้วก็ ท่าน ออมสิน ชีวพฤกษ์เนี่ย เป็นรักษาการนะครับรักษาการของ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมนะครับท่านก็ได้ทำการเปลี่ยน เราเข้าไปร้องเรียนนะครับว่าขอให้เปลี่ยนฉบับล่าสุดของเมื่อปี58เนี่ยเมื่อปี58เขาบอกว่ารถยนต์3ล้อส่วนบุคคลที่เป็นน้ำมันนะ จะต้องจดทะเบียนได้จะต้องมีน้ำมัน เครื่องยนต์เนี่ยที่จะต้องเป็น450 ซีซีจนถึง660 ซีซี ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยของเราทั้งประเทศนะครับที่เริ่มทำ ธุรกิจหรือทำการตลาดเรื่องรถ3ล้อ ที่เป็นน้ำมัน เรานำเข้าจากจีนและผลิตในไทย มันมีเครื่องยนต์110 ซีซี จนถึงสูงสุดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยครับก็จะอยู่ประมาณ250 ซีซี660 ซีซีนี่มันเป็น3ล้อตุ๊กๆบ้านเรา เราก็เลยไปร้องเรียนว่า ขอให้ปรับเปลี่ยน ประกาศกระทรวงตัวนี้ เมื่อปี 2559 2559 เราเข้าไปขอ ความอนุเคราะห์จากกระทรวงคมนาคมกรมการขนส่งขอให้ปรับเปลี่ยนข้อกฎหมายทาง กระทรวงคมนาคมและกรมการขนส่งทำการปรับเปลี่ยนให้นะครับทำการแก้ไขให้ก็ออกมาเมื่อ 11 มกราคม 2560 สามารถรถ3ล้อน้ำมันนะอันนี้รถ3ล้อน้ำมันสามารถจดทะเบียนได้ จากเดิมที่ออกราชกิจจาตัวเดิมนะครับ 450 ซีซีจนถึง 660 ซีซีเนี่ย ปรับเปลี่ยนเป็น 125 ซีซีขึ้นไปจนถึง 660 ซีซีแล้ว ราชกิจจาตัวนี้ครับมันพ่วงกับไฟฟ้า มันมาถึงไฟฟ้านะครับรถ3ล้อตุ๊กๆไฟฟ้า รถ3ล้อไฟฟ้าจะต้องเป็น4กิโลวัตต์ขึ้นไปนะอันนี้คือข้อกฎหมายนะครับแต่วันนี้ข้อกฎหมายตัวนี้มันรวมทั้งน้ำมันและไฟฟ้านะครับราชกิจจานะครับ ถ้า อักษรอาจจะกลับกันหน่อยเพราะว่ากล้องนะครับ อย่างนี้ครับวันนี้เรามาคุยเรื่องของการจดทะเบียนรถใหม่ด้วยเช่นกันว่าไอ้ราชกิจจาตัวนี้เนี่ยทุกวันนี้ไม่ว่าสมาคมหรือผมหรือผู้ประกอบการรายอื่นนะครับที่เราเจอปัญหากันอยู่ทุกวันนี้ผู้ประกอบการรถตุ๊กๆบ้านเราจริงๆรถตุ๊กๆบ้านเราเนี่ย ไม่ใช่ SME นะ ตุ๊กๆบ้านเราแทบจะเรียกว่าอุตสาหกรรมในครัวเรือนวันนี้ภาครัฐก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรมากนักข้อกฎหมายก็บีบคั้นกดดัน ใครที่อยู่วงการของรถ3ล้อตุ๊กๆต่างจังหวัดหรือในกทม. ทุกท่านจะรู้ ทุกท่านจะรู้นะครับว่า วันนี้เนี่ย ข้อกฎหมายไม่ได้เอื้อให้3ล้อ การจดทะเบียนต้องมีเหตุผลความจำเป็นเส้นทางในการใช้รถและความเหมาะสมในการใช้รถ อันนี้คือส่วนบุคคลนะครับรย.8บอกเลยว่าได้แค่44จังหวัด อีก33จังหวัดที่ไม่มีรถตุ๊กๆไม่สามารถเพิ่มได้ในประเทศไทยนะอันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเป็นประเด็นประเด็นแล้วก็เป็นช็อตในคลิปต่อไปนะครับว่ารถรย.8เป็นยังไงรย.4เป็นยังไงนะครับอันนี้ที่ผมคุยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคือรย.4ที่มีปัญหาเรื่องของการจดทะเบียนทั่วประเทศ มันเป็นข้อกฎหมายตัวนี้ครับ มันติดข้อเดียวในประเทศไทยคือดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เรามีวิศวกรแล้วรับรองแบบเรียบร้อย เราตัดบัญชีเรียบร้อยรถถูกต้อง dimension ถูกต้อง วิศวกรรับรองถูกต้องสุดท้ายไปอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนหรือขนส่งจังหวัดนั้นๆมันอยู่หัวข้อที่3มันอยู่หัวข้อที่3ว่าคุณเหมาะสมหรือไม่ในการใช้รถ นะครับอันนี้ มันเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของจังหวัดนั้นๆแล้ววันนี้เราถามว่าไอ้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ทั่วประเทศ และกับผู้ใช้เราต้องการใช้ แต่ดุลพินิจเขาเราไม่รู้ว่าเขาใช้กฎเกณฑ์อะไรมาการพิจารณา คำว่าดุลพินิจคือความรู้สึก หนึ่งอาจไม่ชอบเราก็ได้นะครับ สอง เห็นว่าเรารถเยอะก็ได้ แต่เราไม่สามารถที่จะใช้รถตรงนั้นเข้ามารับได้เช่นรถกระบะรถเก๋งใช่ไหมฮะ อีกหลายประเภทนะครับที่ ข้อกฎหมายตัวนี้ ทำให้เจ้าหน้าที่ขนส่งทั่วประเทศ ทำกำแพงกับผู้ประกอบการกับผู้ใช้จริงๆวันนี้รถมอเตอร์ไซค์2ล้อและรถ4ล้อ บัตรประจำตัวทะเบียนบ้านทำเอกสารได้รถเลยครับ ได้ทะเบียน มีป้ายแดงด้วยแต่รถ3ล้อไม่มีป้ายแดงนะข้อกฎหมายรถ3ล้อไม่มีป้ายแดงนะครับ ต้องขอความเห็นชอบ เขาก็อ้างว่ากลัวเอารถ3ล้อไปรับจ้างไปทับเส้นนี่คือความคิดเดิมๆเมื่อ 2522 ผมต้องใช้พ.ศ. ที่ผมมีเอกสารในมือ 2522 จริงๆรถตุ๊กๆเราเก่าแก่มากกว่านั้น เจ้าที่ขนส่ง 2522 จนถึงปัจจุบันลองไปคุยครับว่า เขาใช้ความคิดเดิมๆในการคุย เขากลัวว่าจะเอารถส่วนบุคคลไปทับเส้นวันนี้รถตุ๊กๆไม่ได้มีแค่ passenger ครับ2ตอน3ตอนมี2ตอน3ตอนแล้วตู้แล้วก็กระบะเทคโนโลยีเปลี่ยน กาลเวลาเปลี่ยน แต่ความคิดของเจ้าที่ขนส่งไม่เปลี่ยนยังไงเขาก็กลัวว่าเอารถส่วนบุคคลไปทับเส้นอันนี้ขอบคุณที่เป็นความหวังดีนะครับอันนี้วันนี้ จริงๆประเด็นพวกนี้ครับ ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้เราเอาสั้นๆ ท่านใดติดท่านใดมีปัญหามาปรึกษาเราได้วันนี้ผมอาจจะขออนุญาตเรียกว่าบริษัทไทยคิงอาจจะเป็นกูรูหรือกูไม่รู้ แต่เราสามารถตอบได้แล้วเราอธิบายให้กับพี่น้องวงการรถสามล้อทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือไฟฟ้าอย่าเพิ่งแอนตี้ท่านใดมีข้อสงสัยซักถามท่านใดติดข้อกฎหมายซักถามเราเรื่องของข้อกฎหมายรถสามล้อเรายินดีให้คำปรึกษาแนะนำกันได้ถึงเราจะไม่ใช่ลูกค้าถึงเราจะไม่ใช่เพื่อนกันถึงเราจะไม่รู้จักกัน แต่ในวงการรถสามล้อมันแคบ ผมยินดีที่จะช่วยทุกท่านนะครับแต่ขอให้ทุกท่าน เรามาช่วยกันว่าสามล้อเราจะเดินหน้าไปยังไงแล้วเจอกันในครั้งต่อไปมีคอมเมนต์อะไรฝากไว้ตรงใต้คอมเมนต์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ